เจ้าหน้าที่ศิลปากรก็เข้าตรวจสอบค่ะ หลังจากเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณได้ให้ช่างนำรถแบ็คโฮมาทำการรื้อถอนซากพระธาตุเจดีย์วัดศรีสุพรรณ ตำบลหายา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เมื่อ4 วันก่อนพังถล่มจากฝนที่ตกหนัก ประกอบกับมีอายุมากถึง 522 ปี ซึ่งยังคงหลงเหลือซากอิฐปูนพระธาตุเจดีย์ที่มีความสูงมากกว่า 10 เมตร หลังมีการรื้อถอนซากอิฐเพื่อความปลอดภัยในการขุดค้นทางโบราณคดีพบพระพุทธรูปโบราณมีหลายขนาดค่ะ ทั้งเนื้อสำริดและเนื้อทองเหลือง บางองค์ลงลักปิดทองคาดว่าอายุหลายร้อยปี หลังข่าวแพร่กระจายก็ทำให้มีประชาชนและพระสงฆ์พากันมากราบไหว้สักการะบูชา โดยทางวัดได้นำน้ำขมิ้นส้มป่อยมาทำความสะอาด และเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางด้านของพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณก็ได้บอกนะครับว่าจำนวนที่พบพระพุทธรูปครั้งที่2นี้มีจำนวน 17 องค์ ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นยุคสมัยใด ต้องรอเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบความชัดเจนนะครับ และจะได้นำไปเก็บรักษาไว้บนที่ที่ปลอดภัย หลังจากนั้นจะมีการขึ้นทะเบียนและพิจารณาของคณะกรรมการว่าจะนำไปบรรจุไว้ในพระธาตุเจดีย์องค์ที่จะสร้างขึ้นใหม่ หรือว่าจะนำไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่อไปนะครับ ซึ่ง